สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับรายการ JC Shopping
JC Shopping on live
on live นะครับ ทุกวันเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของสินค้าที่นำมาลดราคา
ค่ะ
แล้วก็มอบความพิเศษนี้ให้กับคุณผู้ชมที่โทรเข้ามาติดในช่วงของเวลาที่เป็นนาทีทองแบบนี้
ค่ะถูกต้อง
นะครับ โดยที่มีข้อแม้ว่าถ้าโทรติดไม่ต้องเดินทางมาที่นี่อยู่ที่บ้านพอเดี๋ยวเราจัดส่งให้ถึงบ้านฟรี
ถูกต้องแล้วนะคะ
นะครับ
แต่ต้องโทรให้ติดก่อนนะคะรวมถึงต้องมีเบอร์โทรศัพท์เราด้วยนะที่เบอร์
ต้องโทรให้ติดก่อน Okay. ใช่ครับ
02 นะคะ 921 8575 ค่ะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็คือ
ใช่ครับ
086 นะคะ 883 5858 ทั้ง 2 เบอร์เลยนะจ๊ะ
ใช่ครับ ง่ายนิดเดียวแล้วถ้าเกิดใครที่บอกว่าถ้าจัดส่งนี่จัดส่งรวดเร็วแค่ไหนดูจากชุดน้องผมวันนี้ก็น่าจะรู้นะครับว่า
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวจะไปซ้อนมอไซค์
เป็นสาว biker
bye bye
ใช่ไหม
ปะ bike อะไรรู้เปล่า
เนี่ย ขับ ไบค์อะไร
bicycle
โอ้ ชุดเรา
<laughs> ปั่นไปมีหมวกกันน็อกด้วยนะแต่ปั่นไปปั่นไป
ชุดเรานี่เหมือน เขาเรียกอะไรอ่ะ
อะไรคะ
ชุดหนังป่ะอย่างนี้เรียกว่าชุดอะไร
ใช่ชุดหนัง
เออดูแบบ
นี่ตั้งแต่ซื้อมาบอกเลยซื้อมาปีนึงแล้วใส่ที่นี่ที่แรกเลยซื้อมาแล้วแขวนอยู่ในห้อง
เดี๋ยวลงไปสมัครงานด้านล่างต่อเลย
แล้วเป็น messenger เป็น
พนักงาน
messenger
messenger ไปส่งของให้คุณผู้ชม
โอเค เห็นไหมบอกแล้วเราส่งรวดเร็วแน่นอนระบบโลจิสติกเรารองรับคุณผู้ชมขาทั่วประเทศ
น่ารักใช่นะฮะ ครับ
และยิ่งสั่งซื้อสินค้าจากรายการ JC Shopping on live แบบนี้เนี่ยคือมีบริการจัดส่งฟรีด้วยนี่อันนี้คือความพิเศษจริงๆนี่เพราะฉะนั้นนะคะ
ครับผม
ถ้าใครสนใจจะสั่งซื้อสินค้าแล้วได้โปรโมชั่นดีๆนะคะ ต้องตั้งใจฟังรายการออกอากาศแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นค่ะ รวมถึงจะเปิดรับสายในเบรกที่ 2 ด้วยค่ะ
ครับผมง่ายนิดเดียวนะฮะเพียงแค่โทรให้ติดแล้วก็ดูเบอร์จดเบอร์ให้ดีอย่าโทรเบอร์อื่นนะ
ค่ะ ใช่
บางท่านโทรไปเบอร์อื่นเดี๋ยวไปติดที่อื่นนะแม่
อดถือว่าพลาด
งงเลยนะไม่ได้นะครับก็ติดตามรายการเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ฮะ
ค่ะ
11:30 ถึงเที่ยงตรงแบบนี้นะครับต้องบอกว่าสินค้ากว่า 30,000 รายการเนี่ยจะหมุนเปลี่ยนแล้วก็ทยอยเข้ามาให้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของในราคาที่พิเศษแล้วก็แน่นอนต้องถูกกว่าที่อื่นครับ
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ และที่สำคัญหนึ่งอย่างนะคะ ตอนนี้เนี่ยคือทางจอแอนคอยเนี่ยเขามีสมาชิกนะคะกว่าจะ3
อืม อืม
ล้านกว่าคนละ ก็คือกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเลขหลัก
อืม
4 ล้าน
ครับ
และความมั่นคงของบริษัทกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่ 14 ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่รู้จักจอแอนคอยไม่เคยได้ยินเลยงงงวยไปหมดนะคะ
อืม
ขอให้มันความรู้จักก่อน รวมถึงนะคะ
อืม
รายการเราถ้าอยากได้โปรโมชั่นดีๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกนะคะ เราอย่างที่บอกไปว่าทางผู้บริหารของทาง
อืม
Joy & Coin เนี่ยเขาอยากจะเป็นการเปิดโอกาส
อืม
ให้คุณผู้ชมทางบ้านที่ดูทีวีอยู่ เป็นสมาชิกก็ได้ หรือไม่เป็นก็ได้ค่ะ ได้รับโปรโมชั่นดีๆ
อืม
แบบนี้ไปทดลองใช้ก่อน แล้วถ้ารู้สึกว่าสั่งซื้อสินค้าแล้วดีจริง
ครับ
ใช้แล้วเห็นผลจริง กลับมาซื้อซ้ำเรื่อยๆเรื่อยๆหลายๆ ครั้งก็ค่อยมาสมัครสมาชิกก็ได้ เพราะว่าสิทธิประโยชน์ของสมาชิกเนี่ยคือเขาจะมีการเขาเรียกว่าไงอ่ะเขาจะมีการสะสมแต้ม
ง่ายมากเลยเนาะ อืม ถูกต้อง
สะสมแต้มให้เห็นแบบชัดเจนเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็แล้วแต่นะครับที่ติดตามรายการเราอยู่ก็อย่าพลาดนะ
ค่ะ ค่ะ
ในการติดตามรับชมแบบต่อเนื่องทุกวันนะครับบางทีมีในช่วงรีรันด้วยน้องพิมพ์นะครับช่วงเย็นแล้วก็ช่วงที่ต้องบอกว่าเป็นเวลาที่แบบบางคนเนี่ยไม่สะดวกชม
ค่ะ
ก็ไปย้อนดูได้ใน Application ของเรา
ใช่แล้วนะคะพูดถึง Application แล้วถ้าใครยังไม่ดาวน์โหลดรีบเลยนะจ๊ะ
นะครับง่ายนิดเดียว
กดดาวน์โหลด Application ได้ค่ะ Application มีชื่อว่า JC MCommerce ค่ะ ซึ่ง Application นี้นะคะบอกเลยค่ะว่าทำให้ชีวิตคุณเนี่ยง่ายสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าหลังจากกดดาวน์โหลดแล้วไม่ว่าคุณจะใช้ระบบปฏิบัติการ Android หรือว่า iOS นะคะ ดาวน์โหลดมาลงเครื่องปุ๊บค่ะจะเป็นโลโก้สีส้มๆเป็นโลโก้ของ Joy & Coin มีตัว J กับตัว C สีขาวนะคะ พอลองใช้ปุ๊บเนี่ยเข้าไปแล้วจะรู้เลยว่าสวรรค์มีจริง
อืม
พี่โน้ตเพราะมันสะดวกจริงๆ
มันง่ายมันเร็วมากๆอยากให้ไปลองใช้กันดูวันนี้ดาวน์โหลดฟรีด้วยนะครับผ่านทุกระบบที่ใช้อยู่ได้เลยนะครับง่ายแบบนี้ก็ต้องเก็บเอาไว้เนาะ
ค่ะ ค่ะ เก็บเอาไว้รีบดาวน์โหลดกันดีกว่านะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าคุณสามารถจะเข้าไปดูรายการสินค้าที่เราบอกแล้วว่ามีกว่า 30,000 รายการเข้าไปดูก่อน
ถูกต้องครับ
แล้วพออยากใช้แต่ยังไม่รีบ มารอดูรายการ JC Shopping on live วันไหนมีโปรโมชั่นมาปุ๊บรีบโทรสั่งเลยในรายการเราอย่างนี้โอเคกว่า
อืม ง่ายมากดีเลยนะครับซึ่งวันนี้เองเราก็อยากจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้องพิมพ์ต้องบอกว่าตัวนี้ตัวผมเองเนี่ยก็ไม่เคย
ค่ะ แปลกใหม่
เห็นเหมือนกัน
ตอนแรกที่พิมพ์แต่งหน้าอยู่แล้วพี่โน้ตตะโกนมาพิมพ์แบบ
อืม ครับ อืม
อะไรพี่โน้ตหล่อเล่นหรือเปล่า
ซึ่งเราเห็นผลิตภัณฑ์วันนี้ปุ๊บเราก็แบบว่าเอ๊ะ
ตลกหรือเปล่า
มันคืออะไรนะครับแต่ว่าพอไปดูในอินเทอร์เน็ตในหลายๆที่ที่เขาขายกันอยู่เนี่ยขายดีมากๆมีกระแสตอบรับมีเขาเรียกว่ามีการกล่าวถึงเยอะมากตรงนี้
ค่ะ ค่ะ อุ้ยมีคลิปวิดีโอลงทางอินเทอร์เน็ตเลย
ใช่นะครับเพราะว่าเห็นบอกว่าตัวนี้จริงๆต้นกำเนิดมาจากประเทศไต้หวันน้องพิมพ์
ใช่แล้วนะคะ
นะครับ
ตัวนี้ก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันสกัดปลาไหลทะเล
อืม ถูกต้อง
ชื่อต้องเป็นปลาไหลทะเลในแบรนด์นี้ด้วยนะ
อืม
แบรนด์นี้มีชื่อว่าตราม่านกู่สุยจิน
ม่านกุยสุยจิน
ม่านกู่สุยจินนะ
อืม
อาหารสมองม่านกู่สุยจินเป็นอาหารเสริมนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสกัดมาจากปลาไหลทะเลญี่ปุ่น
ครับ อืม อืม
ต้องเป็นปลาไหลทะเลญี่ปุ่นด้วยซึ่งมี
ครับผม
DHA นะคะ แล้วก็โอเมก้าเนี่ยสำหรับบำรุงสมองนะคะ และดวงตาได้ดีค่ะ เนื่องจากว่ามาจากธรรมชาติ 100% นั่นเอง
อืมเพราะฉะนั้นเป็นปลาไหลทะเล
ม่านกู่สุยจิน ปลาไหลทะเล
หน้าตาเป็นยังไงยังนึกไม่ออก
ต้องบอกก่อนว่าไม่เคยเห็นแต่ว่าก่อนที่จะเข้ารายการทีมงานมีการเปิดคลิปวิดีโอบรรยายอยู่ปลาไหลทะเลเนี่ยเป็นปลาไหลที่มีความสะอาดและบริสุทธิ์มากๆเนื่องจากว่าเขาจะมีชีวิตอยู่ในทะเลที่ต้องมีค่าออกซิเจนมากกว่า
อืม อืม อืม
100 อะไรสักอย่างหนึ่งในหน่วยของเขาเมื่อกี้ที่ฟังอยู่นะ
อืม
ก็คือแปลว่าถ้าน้ำสกปรกเมื่อไหร่เขาจะตายทันที
แล้ว อ๋อ
เพราะฉะนั้นแหล่งที่เขามีชีวิตอยู่คือแหล่งที่เป็นน้ำทะเลที่มีความสะอาดบริสุทธิ์สุดๆมันเป็นปลาที่อยู่ในกลุ่มจำพวกของความสะอาดไม่มีสารตกค้าง
แปลว่า อืม อืม ครับ
แล้วเมื่อเอาสิ่งที่มันสะอาดอยู่แล้วมาทำให้มันดียิ่งขึ้นมาสกัดขึ้นก็จะได้ของดีและต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะคะน้ำมันสกัดปลาไหลทะเลตราม่านกู่สุยจินตัวนี้ค่ะผลิตที่ประเทศไต้หวันนะ
อืม อืม
แล้วนำเข้ามาเลยแล้วถึงมาจัดจำหน่ายที่บริษัทจอยแอนคอย
ครับ อืม รู้แล้วน้องพิมพ์เขาบอกว่าโดยธรรมชาติของปลาไหลทะเลเนี่ยจะเติบโตในน้ำจืดครับคุณ
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะแล้วก็เมื่อโตเต็มที่เนี่ยก็จะไปวางไข่ในทะเล
ค่ะ
นะครับโดยไปที่ ทะเลที่อเมริกาเหนือนะฮะว่ายทวนกระแสไปถึงหลายพันกิโล
คุณพระ นาง
เพื่ออะไรอ่ะ
แข็งแรงมากเลยทีเดียว
นางต้องว่ายทวนกระแสไป
เชื่อสิถ้านางมีกล้ามนางต้องเป็นป้องป้องมิชลินแน่นอน
เพื่อไปวางไข่ในหมู่เกาะเบอร์มิวดานะฮะขออภัย
อ๋อค่ะ
แล้วก็ลูกปลาไหลที่ออกมาแล้วผ่านไปปีหนึ่งก็จะว่ายกลับไปยังอเมริกาเหนืออีกแสดงถึงความแข็งแรงของสายพันธุ์อย่างน่าอัศจรรย์ใจ
<laughs> อาจารย์จริง
นี่คือเรื่องราวของปลาไหลที่เราไม่เคยได้รู้บางครั้งนะฮะผมเชื่อว่าวันนี้คุณผู้ชมเองก็อาจจะแบบเพิ่งจะได้ฟังจากเรานี่แหละ
ค่ะ ใช่แล้วแล้วเราเจอแล้วค่ะค่าออกซิเจนหน่วยเป็น
นะ ว่า
ppm
จ้า
เขาบอกว่าต่อให้ปลาไหลทะเลมีร่างกายที่แข็งแรงมากๆนะคะแต่ก็เป็นสัตว์ที่รักความสะอาดอย่างที่พิมพ์บอกไปค่ะเพราะว่าเขาจะอาศัยอยู่ในน้ำที่มีปริมาณออกซิเจนคือ100
อืม อืม
ppm ขึ้นไปก็คือน้ำอันไหนที่มีปริมาณออกซิเจนมากแปลว่ายิ่งสะอาดมากนั่นเองนะคะ100 ppm นี่ถือว่ามากเลยนะคุณผู้ชมดังนั้นเราสามารถสรุปได้เลยว่าปลาไหลทะเลค่ะจะต้องเกิดและเติบโตในสภาวะแวดล้อมที่สะอาดและปราศจากมลภาวะเท่านั้นน
อืม โอ้โหแล้วเขาบอกว่าเจ้าปลาไหลทะเลเนี่ยเป็นสัตว์ที่เลือกรับประทานอาหารกันน้องพิมพ์โอ้มันยังเลือกรับประทานอาหารอีกนะ
ี่ ค่ะ ว่ายน้ำขนาดนั้นไม่ต้องเลือกแล้วมั้งคะ
ครับผมเขาบอกว่าจะทานแต่สิ่ง
<laughs> ว่ายหนักขนาดนั้นอะไรก็กินไปเถอะเนาะ
ที่สะอาดเท่านั้นเขาจะรู้เลยว่าไหนสกปรกอันไหนเป็นปลาเน่าปลาเปื่อยอะไรแพลงก์ตอนเน่าเขาจะไม่กินเขาจะกินแต่พืชหรือว่าสัตว์ที่ก็ต้องบอกมีความสะอาดและคุณภาพต้องแบบโหมีคุณค่าดูเยอะด้วยนะ
ไม่กินไม่กิน ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเจ้าปลาไหลเนี่ยมีเป็นสัตว์ที่รักความสะอาดมากด้วย
โอ
โอ้โห้
เรียกได้
เป็นสัตว์ เฉพาะทางจริงนะ
สุดยอดและที่สำคัญนะคะประโยชน์จากปลาไหลทะเลค่ะทำไมเราถึงต้องกินน้ำมันสกัดจากปลาไหลทะเลนี่แหละปัจจุบันเราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าประโยชน์จากกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวนะคะที่มีชื่อว่า
ครับ อืม
DHA แล้วก็ EPA เนี่ยมีมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบำรุงสมองที่จะเห็นในโฆษณานมผงเด็ก
อืม ครับ
เครื่องดื่มนะคะสำหรับเด็กที่กำลังสอบ entrance ในแบบนี้ก็มักจะมีใส่
อืม
DHA แล้วก็ EPA อยู่ตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามีบุคคลที่ได้ทำการวิจัยค่ะและค้นพบ
ครับ
DHA และ EPA ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่อยู่ใกล้ตัวมนุษย์นะคะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะดร.
อืม ครับ
J.R. แวน
ครับ
นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษผู้นี้ได้รับรางวัลโนเบลนะคะสาขาวิทยาศาสตร์ค่ะจากผลงานชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นการเปิดเผยให้มนุษย์รู้จักกับกรดไขมันตัวนี้นะคะคือกรดไขมันไม่อิ่มตัวของ
อืม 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 อืมอืม
DHA และ EPA ว่ามีประโยชน์และมหัศจรรย์มากๆนะพร้อมทั้งเป็นการไขปริศนาที่มีการถกเถียงกันด้วยค่ะว่าทำไมคนเอสกิโมเนี่ยคนที่เขาอยู่ในที่ที่อากาศหนาวมากๆจึงมีโอกาสเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ
อืม ครับ อืม
น้อยมาก
เพราะว่า
และทำไมชาวญี่ปุ่นจึงมีอายุเฉลี่ยยืนยาวกว่าชนชาติอื่นในโลกเนื่องจากว่าเขาทานปลาเป็นหลักที่มีสารสกัด
อืม อืม อืม
DHA และ EPA อยู่นะคะมันก็ช่วยในเรื่องตัวนี้อ่ะ
อืม DHA เนี่ยเขาบอกว่าเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเซลล์สมองและเลนส์ในตานะครับเพราะฉะนั้นเขาจะช่วยเสริมสร้างความจำ
ค่ะ ค่ะ
และป้องกันการเสื่อมถอยของเซลล์สมองและโรคสมองเสื่อมซึ่งจำเป็นต่อพวกเรามากนะ
ถูกต้องนะคะพิมพ์ว่าจริงๆเนี่ยจำเป็นต่อทุกคนเลยถ้าเกิดว่าคือคนเราอายุมากขึ้นเนี่ยความจำก็จะไปละลานเลือนไปแต่ถ้าเราบำรุงปุ๊บนะสังเกตนะคนแก่บางคนจำเก่ง
บางทีก็จำอะไร อืม ครับ เริ่มแล้ว อืม
อย่างคุณพ่อพิมพ์เนี่ยแก่กว่าคุณแม่10 ปีนะคะ แต่พ่อความจำดีมาก คุณแม่น
ดีมากใช่ไหมี่
ลืมอะไรไปหมดแล้ว
มันเหมือนวิธีการฝึกฝน
<laughs> คุณแม่ลืมไปหมดแล้วใช
ระหว่างชี่วิตที่เราใช้ระหว่างเรียนเนี่ยมันมีวิธีการจำหรือวิธีการเรียนรู้ที่ต่างกันออกไปทำให้สมองเราอาจจะมีการทำงานที่แตกต่างกันบางคนใช้งานหนักบางคนใช้งานน้อยบางคนใช้งานแล้วก็ยังเหมือนเดิมจำได้ดีเหมือนเดิมก็แตกต่างไป
ใช่ถูกต้อง ค่ะ ใช่ ไม่มีการฝึก
แต่ตัวนี้เจ้า DHA นี่แหละไปช่วยสร้างความจำและก็ป้องกันการเสื่อมถอยของเซลล์สมองครับ
ค่ะ
ยังไม่พอบำรุงสายตาและป้องกันนะฮะปัญหาสายตาสั้น
ค่ะ
ทานสัก10ตัวได้ไหมปลาไหลเนี่ยสายตาสั้นลงทุกวัน
<laughs> สายตาสั้นอยากจะบอกนะทาน 10 ตัวก็อาจจะไม่พอเพราะว่าตัวนี้สกัดมา
อืม อืม อ๋อเหรอ
ถูกไหมเราอาจจะทานไม่ถูกจุด
ตาฝ้าฟางเคยไหมตาฝ้าฟาง
ตาฝ้าฟาง
เป็นยังไง
ก็คือใช้สายตาหนักพอสายตาหนักปุ๊บเนี่ยตามันล้าเลนในตาล้าปุ๊บตามันจะเริ่มแบบมองไม่ชัดจะเป็นเบลอๆจะเป็นช่วงเย็นส่วนใหญ่
หรอ อืม อ๋อเหรอ ต้อลมและต้อกระจกตัวนี้ก็ช่วยแก้แล้วก็บำรุงให้ดีขึ้นได้ด้วยนะครับ
ค่ะและยังช่วย
ยังไม่พอมีอะไรอีกเนี่ย
ปรับสมดุลนะคะของฮอร์โมนทั้งเพศหญิงและก็เพศชายนะคะเป็นการเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศไปในตัวค่ะรวมถึงควบคุมการดูดซึมไขมันของร่างกายและมีส่วนในการควบคุมน้ำหนักอย่างได้ผลดีนี่คือประโยชน์ของ
อ้อใช่ครับ ครับ อืม
DHA
อืม
ถัดมาเรายังมี EPA อีกตัวหนึ่งนะคะ EPA จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตนะคะและผลัดเปลี่ยนเซลล์ในร่างกายทำให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกสดชื่นตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกแบบกระปรี้กระเป๋า
อืม อืม ครับ ดีมาก
สดใสขึ้นมาและยังช่วยลดการเกาะตัวของเม็ดเลือดค่ะเป็นการป้องกันเส้นเลือดอุดตันนั่นเองนะคะ
ครับ อืม
อันเป็นสาเหตุของโรคความดันสูง
ครับ
โรคหัวใจโรคอัมพฤกษ์โรคอัมพาตอันเกิดจากปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองแตกทั้งสิ้นนะคะที่สำคัญยังช่วยควบคุมความเข้มข้นของเลือดด้วยทำให้การไหลเวียนของโลหิตสะดวกขึ้น
ครับ ใช่ครับ ช่วย ใช่สะดวกเลยตรงนี้
และเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายค่ะและยังมีคุณประโยชน์ที่ชัดเจนนะคะสำหรับตัว EPA ตัวนี้คือช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะไตรกลีเซอไรด์รวมทั้งการเกิดลิ่มเลือด
อืม ครับ
ลิ่มเลือดก็คืออย่างนี้เลือดไปเกาะอยู่ในหลอดเลือดเป็นลิ่มๆเสร็จปุ๊บเนี่ยวันหนึ่งหัวใจสูบฉีดแรงเกินไปเนื่องจากว่าทางเดินหัวใจมันแคบลงแคบลงลิ่มหลุดปุ๊บค่ะหลุดไปพร้อมกันหมดไปอุดตันเกิดเส้นเลือดสมองแตกนะคะนี่คือข้อเสียของลิ่มเลือดและตัวนี้ยังช่วยนะคะป้องกันการเกิดอาการเหน็บชาไขข้ออักเสบและมือเท้าเย็นด้วยอันนี้คือประโยชน์ของ
อืม อืม
DHA และ EHA EPA ขออภัยค่ะ EPA เท่านั้นค่ะ
ครับ
และที่สำคัญในตัวน้ำมันสกัดปลาไหลทะเลตราม่านกู่สุยจีนยังมีทั้งวิตามิน A วิตามิน
เยอะมากเลยน้องพิมพ์
D และวิตามิน E อยู่ด้วย
ประโยชน์เยอะขนาดนี้เนี่ยคือ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเบรกหน้าเดี๋ยวมาพูดต่อ
ใช่ครับเบรกหน้าเนี่ยก็คุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาได้ด้วยเดี๋ยวว่าพักครู่หนึ่งก่อนตอนนี้นะฮะให้น้องพิมพ์ไปเขาเรียกไงไปบำรุงสมองหน่อยเริ่มความจำไม่ดีแล้ว
ใช่ค่ะ ไม่พี่โน้ตสิโอเคเจอกันเบรกหน้าค่ะ
ครับผม ครับ
กลับเข้าสู่เบรกที่ 2 ค่ะกับรายการ
ครับ
JC Shopping on live นะคะ วันนี้เราอยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันสกัดปลาไหลทะเล
ตัวนี้เลย
ตรา
ครับ
ม่านกูสุยจิน
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหม่ของการดูแลตัวเองในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ค่ะ
หรือว่าน้ำมันสกัดปลาไหลเนี่ยบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อ
ค่ะ
เคยได้ยินแต่น้ำมันตับปลา
ค่ะ
น้ำมันอะไรอีกอะ
น้ำมันโอเมก้า 3 น้ำมันปลาแซลมอน
อะไรพวกนั้น ก็คือเขาก็พูดรวมๆว่ามาจากปลาทะเลน้ำลึก
ค่ะถูกต้อง
แต่ก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นปลาอะไรนู่นนี่นั่น
ค่ะ
แต่ตัวนี้ระบุชัดเจนว่าจะต้องเป็นปลาไหลทะเล จากประเทศญี่ปุ่น
โอ้ ค่ะ
ซึ่งว่ายน้ำไปวางไข่ที่
อเมริกาเหนือ
โอ้โห
และว่ายกลับมาว่ายกลับมาใส่ไม่พอว่าแข็งแรงอายุได้เท่าเดิมว่ายกลับไป
ใช่ ลูกว่ายลูกยังว่ายทวนน้ำกลับไปอีก
อเมริกาเหนือเอง
มันมีอะไรอยู่ตรงนั้น
และยังเลือกรับประทานอาหารเฉพาะอาหารที่สะอาดด้วย
ใช่ ค่าความบริสุทธิ์ของน้ำทะเลที่อาศัยอยู่ก็ต้องบริสุทธิ์มาก
ใช่ค่ะ
น้ำเน่าน้ำมีเขาเรียกว่า
ตายค่ะตาย
อยู่ไม่ได้ ไอ้พวกนี้ฉลาดมากแล้วก็สะอาดมาก เพราะฉะนั้นวันนี้เขาบอกว่าเขาสกัดน้ำมันจากตัวมันมาเนี่ย
ใช่ คลีนสุดๆ
มันมีประโยชน์มากมายที่คนหลาย ๆ คนยังไม่เคยได้ทดลองหรือนำไปใช้จริงๆ
ใช่แล้วค่ะคือ
วันนี้
เอาง่ายๆมันมาในเรื่องของการสกัดมาเรียบร้อยแล้ว
มันมาในรูปของน้ำมัน เป็นเม็ดๆแบบนี้น้องพิมพ์เนาะ
ใช่ค่ะและส่วนมากเนี่ยนะน้ำมันที่สกัดจากปลาทะเลตางๆเนี่ยนะคะก็จะมีอยู่คร่าวๆก็คือมี
วันนี้เสียดายแกะไม่ได้ ครั่บ
DHA แล้วก็ EPA เหมือนกับน้ำมันสกัดจากปลาไหลเนี่ยแหละแต่น้ำมันสกัดจากปลาไหลทะเลตัวนี้นะคุณผู้ชมค่ะเขามีงานวิจัยด้วยว่านอกจากว่าจะมี
ครับ
DHA และ EPA แล้วค่ะยังค้นพบความพิเศษจากสารอาหารในปลาไหลทะเลค่ะที่มีโดยธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องไปเติมเข้าไปนั่นก็คือสัตว์น้ำชนิดอื่นนะคะไม่มีเลยนะคะตัวนี้มีวิตามินอีก3ชนิดที่แอดเข้าไปอีกก็คือวิตามิน
ครับ อืม
A วิตามิน
อืม
D และวิตามิน E แปลว่านะคะถ้าเกิดว่าคุณสกัดน้ำมันออกมาจากตัวปลาไหลทะเลคุณจะได้วิตามินอีก3ชนิดนี้มาด้วยพร้อมกันโดยที่ไม่ใช่วิตามินสังเคราะห์ที่ค่อยมาใส่ค่อยๆเติมเนาะบางทีเนี่ยบางเจ้าเอามาเติมเฉยๆแล้วก็มาใส่ว่ามีอยู่แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นวิตามินและน้ำมันนะคะจาก
ครับ อืม ครับ อืม ครับผม
ธรรมชาติ
อืม
100% มาดูกันค่ะประโยชน์ของวิตามิน
ครับ
A นะคะควบคุมส่วนต่างๆภายในร่างกายทำงานให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะช่วยสุขภาพของเยื่อบุดวงตาคือวิตามิน A เนี่ยช่วยบำรุงสายตาโดยเฉพาะอยู่แล้วทำให้แก้วตาของเราแข็งแรงสมบูรณ์เหมาะกับคนที่นั่งในออฟฟิศ
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องละ โทรศัพท์มือถือดีกว่า
อืม
ใครก็ตามที่ใช้โทรศัพท์มือถือ
นั่งจ้องจอมือถือนานๆใช่ต้องเปิดไฟนะครับ
และยิ่งปิดไฟตอนกลางคืนก่อนนอนแล้วต้องเปิดมือถือเนี่ย
เดี๋ยวสายตาเสีย แล้วก็ใครที่เขาเรียกว่าดูซีรีส์ดึกๆตอนคืนอย่างน้องพิมพ์เนี่ยดูดึกไหม
ใช่แล้ว ค่ะ ไม่ดึกค่ะ
เช้าเลย
มาเช้าเลยไม่ใช่ของน้องจะมีเวลาถ้าเกิดว่ารู้สึกยังไม่ง่วงนอนแต่ถ้านาฬิกาเที่ยงคืนแล้วยังไงก็ต้องล้มตัวลง
เช้าเลย อืม
แต่ว่าเป็นคนนอนง่ายโชคดีอันนี้เนี่ยนะคะนอกจากว่าจะช่วยบำรุงสายตานะคะยังป้องกันผิวหนังหยาบกร้านด้วยผิวหนังหยาบกร้านก็คือผิวแห้งตกสะเก็ดอะไรอย่างงี้และช่วยในเรื่องของหนังศีรษะแห้งเป็นรังแคค่ะและเส้นผมหลุดร่วงเนี่ยตัวนี้ก็ช่วยเขามีผลงานวิจัยว่าน้ำมันสกัดจากปลาไหลทะเลนะคะจะมีวิตามิน
ครับผม อืม อืม อืม
A สูงกว่าน้ำมันสกัดจากน้ำมันหมูถึง 12 เท่า
อืม
และน้ำมันหมูเนี่ยเป็นไขมันอิ่มตัวคือกินเข้าไปแล้วเนี่ยไปเกาะตามเส้นเลือดเลยก็คือเป็นไขมันไม่ดีต่อให้ได้วิตามิน A แต่ไขมันไม่ดีแต่อันนี้ไขมันดีไม่พอยังมีวิตามิน
ครับ โอ้โฮไม่ดี ไม่ดีไม่ดี อืม
A มากกว่าถึง 12 เท่า
ครับผม
แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเข้าประโยชน์ของวิตามินดีลืมไปว่านี่เบรกที่ 2 พี่โน้ตโปรโมชั่นต้องมาเราต้องรับสาย
อืมต้องรับสาย ทีมงานรออยู่แล้ว
<laughs> ใช่แล้วค่ะปกติแล้วนะคะราคาอยู่ที่ 1,550 บาท
โอ้ไม่แพงเลยเพราะว่าถ้าถือว่าเป็น
ถูกมาก
ตามประโยชน์ที่เราได้พูดมาเนี่ยมันคุ้มมาก
ค่ะ ใช่แล้ว
มันเกือบจะทุกอย่างเลยแล้วมันเป็นสัตว์ที่หายาก
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์พรีเมียมนะ
ใช่แล้ว
เพราะว่านำเข้าด้วย
นำเข้าอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ผลิตในประเทศไทยนะคะผลิตที่ประเทศไต้หวันนะคะแล้วนำเข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทยเนาะโปรโมชั่นก็คือปกติ
นะฮะ อืมนำเข้ามา ครับ
1,550 ค่ะ
ครับ
ลดเหลือเพียงแค่ 1,250 บาทเท่านั้น
ครับผม
1กล่องก็คือมีน่าจะ 30 แคปซูล 1 กล่องมี 30 แคปซูลนะคะและที่สำคัญค่ะวันนี้โปรโมชั่นค่ะลดแลกแจกแถมมากๆลดไม่พอซื้อ
อืม
3 แถมอีก 1 ด้วย
โอ้โฮโทรให้ติดนะครับมีอยู่2เบอร์ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้แล้วครับตอนนี้029218575ฮะ0868835858ครับ
ค่ะ ค่ะทั้ง 2 เบอร์โทรศัพท์นี้เริ่มโทรได้เลยนะเพราะนี่เบรกที่ 2 แล้วเพราะว่าในเบรกแรกเราพูดถึงประโยชน์ของ
อืม ครับ
DHA และ EPA ไปที่เป็นสารมหัศจรรย์
อืม
บำรุงตั้งแต่เด็กยันคนแก่ถัดมาวิตามิน A ไม่พอค่ะเราต้องมีวิตามิน D ต่อพี่โน้ต
ครับผมเป็นไงตัวนี้
วิตามินดีตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องของการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกายเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาในเรื่องของกระดูกเปราะกระดูกพรุนหรือว่าในคนที่มีอายุมากๆการทานแคลเซียมเข้าไปอย่างเดียวนะคะบางทีอาจจะดูดซึมได้ไม่ครบถ้าไม่มีวิตามินดีเวลากินแคลเซียมเสริมเขาถึงบอกว่าคุณต้องดูด้วยว่าเขาใส่วิตามินดีมาหรือเปล่านะช่วยในการดูดซึมนะคะเพราะว่าถ้าร่างกายขาดวิตามินตัวนี้นะคะบอกแล้วว่ามันจะไม่ดูดซึม
อืม อืม อืมๆ ไม่เคยรู้เลยนะเนี่ยว่าสำคัญขนาดนี้
สำคัญมากทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงป้องกันโรคกระดูกเสื่อมนี่ไงโรคโปลิโอในเด็กค่ะจากการวิจัยนะคะน้ำมันสกัดจากปลาไหลทะเลจะมีปริมาณวิตามินดีใน
อืม
100 มิลลิกรัมเท่ากับ 900 IU
ครับ อืม
ซึ่งมากกว่าในตับหมูถึง 18 เท่า
ครับผม
900 IU นี่ถือว่าเยอะมากค่ะถือว่าเยอะมากจริงๆนะคะแล้ววิตามินดีเนี่ยต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยนะคะอาจจะแบบไม่ค่อยคุ้นเคยกับการกินเสริมแต่ทางประเทศอเมริกาเขากินเสริมกันแบบ
เยอะเนาะ อืม อืม
วันหนึ่ง1,000 มิลลิกรัมเหมือนแทนวิตามินซีไปเลยนะ
อืมอืม ดีเนาะ
อ๋อคือเขากินวิตามินดีเยอะกว่าวิตามินซีนะ
เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหานะครับในเรื่องที่เราพูดถึงมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมองหรือว่าสายตาฝ้าฟางบ้างตอนนี้ความจำเริ่มแบบจำไม่ค่อยดีเริ่ม
ค่ะ ค่ะ ไม่ดีเรื่องของกระดูกอีก
ใช่นะครับฮอร์โมนเพศหญิงเพศชายต่างๆที่มีความผิดปกติอยู่นะครับหรือว่าไขมันในร่างกายที่รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาแล้วนะครับแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการไหลเวียนโลหิตต่างๆนะครับปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะครับผมเชื่อว่าเป็นปัญหาหลักๆเลยเพราะว่าถ้าสมองเราความจำไม่ดีแล้วเนี่ยทำอะไรก็ลำบาก
ค่ะ ค่ะ ทำอะไรก็ลำบากบางคนไงคนแก่พออายุมากขึ้นมากขึ้น
วันนี้ ใช่ ครับ
ขออนุญาตคุณยายบางท่านเนี่ยลืมลูกลืมหลานนะ
อืม ลืมเลยเหรอ
ลื
ลืมเลยเหรอจำไม่ได้เนาะ
ม มีเพราะว่าบางท่านเนี่ยนะคือด้วยความที่อายุมากๆเนาะแล้วถ้าลูกหลานไม่เจอนานๆคนแก่ตาก็ฝ้าฟางด้วยต้องมีการบำรุงนะคะและอย่างที่บอกไปว่าน้ำมันสกัดจากปลาไหลตัวนี้
อืม ครับ อืม แปลว่า ทานได้ทุกเพศทุกวัย
ทานได้ทุกเพศทุกวัยที่สำคัญคือว่าเขาบริสุทธิ์และสะอาดมากๆ
ครับ นำเข้า ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศไต้หวันนะครับแล้วก็ต้องบอกจริงๆว่าเป็นปลาไหลญี่ปุ่นที่อย่างที่บอกแหละครับว่าเขามีคุณสมบัติพิเศษเฉพาะตัวเองมาก
ค่ะ
เป็นสัตว์ที่มีความเขาเรียกมีความสะอาดมีความรักสะอาดมาก
<coughs> มีความแข็งแรง
มีการใช้ชีวิตที่แปลกประหลาดกว่าปลาทั่วไป
ใช่ค่ะ
ว่ายน้ำทวนน้ำขึ้นไปวางไข่เป็นพันกิโลข้ามไปอีกทะเลอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
ว่ายกลับมาเวลาทานอาหารต้องทานอาหารที่สะอาด
ไม่มีพิษ
แล้วก็ น้ำทะเลที่มีปริมาณออกซิเจนไม่พอเขาอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวเขาจะสะอาดทุกอย่างมันจะคลีนหมดอย่างที่บอกว่าเราสกัดน้ำมันเขามาเนี่ยเพราะฉะนั้นประโยชน์อยู่ในตัวเขาเยอะแยะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วส่วนที่สกัดเนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะเขาสกัดมาส่วนที่เป็นไขสันหลัง
นะฮะ ครับ โอ้โหหลักเลย
ของปลาไหลทะเลคือก่อนที่เราจะเข้ารายการโปรดิวเซอร์เราก็เปิดคลิปนะคะมีการบรรยายถึงอันนี้ด้วยนะด้วยความที่ประโยชน์มันมากมายใช่ไหมส่วนใหญ่เนี่ยถ้าคนมีเงินเนี่ยก็จะเอาปลาไหลทะเลมาทำอาหารแต่เขามีการออกกฎไว้ที่ไต้หวันว่า1คนสามารถทานปลาไหลทะเลได้แค่1มื้ออาหารใน1ปี
อืม อืม มากมากตัวนี้ อืม ครับ อืม
เป็นไงคือมันจะขาดแคลนจริงๆแล้วมันก็คือมัน
หนึ่งคนหนึ่งปีตัวเดียวเหรอ
ใช่
อุ้ย
ตัวเดียวพี่โน้ตคิดดู
และที่เราทานในอาหารญี่ปุ่นเนี่ยใช่ไหมแบบนั้น
ไม่ใช่ไงอันนั้นก็เป็นปลาไหลเฉยๆแต่ไม่ใช่ปลาไหลทะเลใช
อันนั้นเหรอมั้ย ธรรมดา อ๋อ
่
แปลว่าวันนี้ถูกนำมาสกัดราคาปกติ1,550ก็ถือว่าถูกอยู่แล้วนะ
อันนี้ถือว่าถูกมาก
เราลดเหลือเท่าไหร่เนี่ย
เหลือ 1,250 ค่ะและซื้อ
อืม
3 แถมอีก 1 ด้วยรีบโทรศัพท์เข้ามาที่เบอร์ 02 ค่ะ 9218575 แล้วก็ 086 นะคะ
ครับ
883 5858 วันนี้คุณทานน้ำมันสกัดนะคะปลาไหลทะเลตราม่านกู่สุยจินนะคะนอกจากว่าจะได้
อืม <clears throat> ครับ
DHA นะคะ EPA แล้วคุณก็ยังได้วิตามิน A วิตามิน D และวิตามิน
ต้อง
E
ครบถ้วนบำรุงสมองบำรุงร่างกายและก็ยังให้ประโยชน์อย่างที่บอกว่าเป็นสัตว์ที่มีคุณสมบัติพิเศษเฉพาะตัวจริงๆตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ต้องบอกว่าเป็นเกรดพรีเมียมนะครับเพราะว่าเรานำเข้ามา
ค่ะ ค่ะ แล้วต้องบอกเลยว่าไม่เคยได้ยินแบรนด์อื่นยี่ห้ออื่นเลย
ครับ ไม่ยังไม่เห็นตอนนี้
ไม่เคยเห็นไม่ม
เห็นแต่น้ำมันตับปลาน้ำมันปลาทั่วไป
ี น้ำมันปลาทะเลน้ำลึกน้ำมันปลาแซลมอนแบบนี้เป็นต้น
ใช่แต่ตัวนี้ เป็น ชื่อเฉพาะเลยเพราะว่าปลาไหลตัวนี้แหละมีความพิเศษจริงๆครับ
ค่ะ
วันนี้ลองเติมร่างกายให้พร้อมกับการทำงานกับการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่อย่างที่บอกว่าเขาเด่นในเรื่องการบำรุงสมองและสายตาเพราะฉะนั้นหนูๆน้องๆเนี่ยวัยกำลังเจริญเติบโตเนี่ยสำคัญมากน้องพิมพ์นะ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ
ต้องรีบรับประทานก่อนที่จะเหมือนพี่พิมพ์เพราะว่าตอนนี้ตอนเด็กๆไม่ยอมทานน้ำมันตับปลาเลย
<laughs> ทำไมคะ ไม่ได้ทานเลยเพราะว่า
ทานแต่น้ำมันเบนซินอย่างเดียวเลยตื่นขึ้นมาตอนนี้
ไม่ค่ะเบนซินแพงไปดีเซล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 
ตื่นไม่ได้ตัวเลยขาวไปหมดเลย ไม่ได้นะ
ไม่ขาวเดี๋ยวนี้ก็ดำขึ้นแล
ตอนเด็กแม่ให้กินน้ำมันอะไรน้ำมันห้มูปะเนี่ย
ว ไม่ใช่ตอนเด็กแม่ให้กินแต่ข้าวพูดจริงแม่ให้กินแต่ข้าวแม่กลัวลูกไม่อิ่มเห็นลูกผอมพอโตมาห้ามกินเพราะกลัวลูกอ้วน
หรอโอ้ ใช่ไหม ไม่ได้เนาะ
<laughs> แม่นี่เกิดความสับสนขึ้นหรือเปล่าคุณแม่ค่ะเนี่ยชอบแซวแม่เดี๋ยวแม่ดูอยู่แม่ชอบแบบชอบมีคนไปฟ้องแม่
ครับ ระหว่างนี้คุณผู้ชมโทรเข้ามาได้เลยนะครับมี2เบอร์อยู่นะครับแล้วก็โทรไม่ติดก็โทรย้ำๆหน่อยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยต้องบอกจริงๆว่า หลายๆท่านเนี่ยให้ความเขาเรียกว่าไว้วางใจแล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์ของเราเป็นประจำอยู่แล้วเขาจะโทรมาเป็นลูกค้าประจำแล้วก็คอยติดตามมาอยู่เป็นประจำทุกวันอยู่แล้วเพราะเขาจะรู้ว่าราคาของเราที่นำมาเนี่ยมันถูกกว่าปกติท้องตลาดเพราะฉะนั้นในครึ่งชั่วโมงตรงนี้เขาไม่ปล่อยโอกาสดีๆตรงนี้ให้มันเสียไปบางครั้งเขารู้ว่ายังไม่ได้ใช้ตอนนี้หรอกแต่ซื้อไว้ก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่ายังไม่รู้ว่าในโอกาสหน้าราคามีถูกนำมาลดแบบนี้ไหมนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบหน่อย
สนใจ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะและมีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยที่สำคัญนะคะเป็นบริการจากรายการ
ครับ
JC Shopping on live เท่านั้นค่ะกับโปรโมชั่นพิเศษดีๆแบบนี้น้ำสกัดจากปลาไหลทะเลน้ำมัน
น้ำมันสกัด
ขออภัยน้ำมันสกัดจากปลาไหลทะเลนะคะที่เมื่อทานเข้าไปแล้วคุณยังได้
ครับ
DHA EPA วิตามิน
อืม ครับ
A วิตามิน D และวิตามิน E รวมอยู่ในนี้ถือว่าเป็นสารสกัดที่ทรงคุณค่ามากๆค่ะ
ถูกต้อง โอเมก้า บำรุงสมองแล้วก็อย่างที่บอกว่า
บำรุงหลอดเลือด
ธรรมชาติ 100%
ลดคอเลสเตอรอลด้วยนะคะแล้วก็ลดไตรกลีเซอไรด์ทำให้ระบบสูบฉีดนะคะการไหลเวียนของเลือดเนี่ยไปได้ดีลดการก่อตัวของลิ่มเลือดด้วยนะคะอันนี้ก็คือสำคัญทั้งการบำรุงสมองและบำรุงหลอดเลือดซึ่งเป็นระบบที่สำคัญที่สุดในร่างกายของเรานะคะ
ครับ ครับผม อืม ครับ 1,550 วันนี้
ค่ะ
ลดให้เหลือ 1,250
ค่ะ
จัดส่งให้ถึงบ้านนะครับและยังไม่พอครับซื้อ3แถมอีก1ด้วยครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าวันนี้เราควรดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่ามีคุณภาพนิดนึง
ใช่แล
บางครั้งในท้อง้ตลาดเนี่ยมีให้เลือกเยอะแยะมากมายแต่บางครั้งเนี่ยคุณภาพอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าไม่เพียงพอ
ว ค่ะ ค่ะ
วันนี้ผมถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่พรีเมียมนะนำเข้าจากประเทศไต้หวัน
ค่ะ
แล้วก็เป็นน้ำมันสกัดปลาไหลที่โอ้โหไอ้เจ้าปลาตัวนี้นี่มันสุดยอดจริงๆนะ
ใช่แล้วทั้งมีความแข็งแรงและรักสะอาดรวมถึงกินแต่ของดีๆแบบนี้ประโยชน์ของเขาทรงคุณค่าแน่นอนนะคะส่วนวันนี้นะคะหมดเวลาของพรีมและพี่โน้ตลงแล้วพรุ่งนี้จะมีอะไรใหม่ๆและให้เซอร์ไพรส์มาติดตาม
นะฮะ ครับ ครับผม เอาละ ครับ มาฝากก็ต้องติดตาม
11:30 นถึงเที่ยงตรงเวลาเดิมกับรายการ JC Shopping on live ค่ะ
วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ